เอาละฮะ สวัสดีนะครับ กลับมาคบกันทุยคบอีกแล้ว กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ ก็หลังจากที่เราลั่นวาจาไว้ว่าอยากจะประกอบให้ดู เราก็เลยมาเริ่มเปิดฉากที่ทันจิโร่ก่อนเลยนะฮะ คลิปนี้มันอาจจะเป็นคลิปแบบว่าสั้นๆไม่ยาวมากนะฮะ ก็จะรีบๆต่อให้เสร็จแล้วก็มาดูกันว่ามันเป็นยังไงกันแน่ว่างานจีนมันจะดีหรือเปล่านะฮะ แล้วผมจะดู feedback ของคลิปนี้ว่าทุกคนชอบกันหรือเปล่า หรือว่ายอดวิวมัน ไปต่อได้หรือเปล่านะ <laughs> ก็ถ้ายังไงซะอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ แกะเลยดีกว่า งานจีนมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวนะฮะ คู่มือ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาต่ออะไรอย่างนี้เลยนะฮะ ก่อนอื่นคงต้อง มาแยกหมวดหมู่กันก่อนนะฮะ แยกหมวดตามนี้เลย เราก็จะจับแยกกันไว้นะฮะ โดยที่คุณผู้ชมไม่เห็น นี้32ตัวตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นคลิปแบบว่าสั้นๆนะฮะ แต่ว่าเอาจริงแล้วไม่ง่ายเลยนะ <laughs> ไม่ง่ายสักนิดเดียว สักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมขอแยกก่อน ขอแยกไอ้พวกนี้ก่อนเนี่ยแยกไอ้พวกนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว ค่อยมาดำเนินการต่อนะ ผมเปลี่ยนใจแล้ว เรามาเริ่มเลยดีกว่านะฮะ อย่ารีรอ อย่ารอช้า มันเสียเวลาหนักมากนะฮะ เรามาเริ่มที่ตรงนี้เลย นี่ขั้นตอนที่1ไปเลยรัว ยาวฮะ ยาว คือตอนแรกนึกว่าจะเป็นคลิปง่ายๆนะฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเล็กๆแบบว่าน่าจะต่อง่ายๆ แต่ว่า โอ้โห แม่เจ้า ยาก ยากมาก ใกล้ความเป็นจริงแล้วฮะ ทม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  เสร็จแล้วฮะ กับการประกอบแบบว่าอย่างยาวนานของเรากันเลยนะฮะ เพื่อที่ได้ทันจิโร่ตัวนี้มานะฮะ ถ้าถามความรู้สึกผมนะฮะ ว่ามันประกอบง่ายหรือเปล่า คือผมไม่เคยประกอบนาโนบล็อกนะฮะ ผมเคยประกอบแค่กันดั้มนะฮะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่า มันก็ไม่ได้ยากมากนะฮะ รู้สึกว่านะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ มันก็ ง่ายๆ ชิวๆนะฮะ แต่ว่ามันก็จะมีจุดที่กดยากอยู่ดูเล็บแบบว่า เจ็บมากอะแต่ว่าผลงานที่ออกมาได้ก็คือคุ้มค่าอยู่นะ มันก็เรียกได้ว่าครบอะของครบไม่มีอันไหนขาดไม่มีอันไหนเกิน แต่ว่า มันก็จะมีจุดที่แบบว่าหลวมเนี่ยแบบ หลวมมากอะแบบหลุดได้ง่าย ๆ เลยอะ แล้วก็มีบางจุดที่ทำให้เรางงๆอยู่ด้วย อย่างเช่นตรงเนี้ยมันก็ไม่บอกมาทีเดียวว่าให้เราใส่อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้เลยฮะ ก็ถือว่าสวยงามนะ คือจริงๆแล้วผมอยากจะให้มันเป็นคลิปแบบว่า ทีเดียวครบทั้ง 8 ตัวไปเลยอะแต่ว่า เอาจริงมันเหนื่อยมากเลยนะ <laughs> คือ ถ้าสังเกตจากแสงนี่คือตอนเนี้ยมืดเลยนะ <laughs> มืดเลยนะ จากสว่างๆตอนนี้คือพระอาทิตย์หายไปแล้ว ก็ได้ผลงานประมาณนี้ฮะ เป็นที่พึงพอใจนี่นะ ไม่ตรงปกนะ เพราะว่าของจริงสีสวยกว่า เพราะในปกมันจะซีดๆหน่อยนะฮะ ก็ถือว่าผมชอบนะ ตัวเนี้ย แล้วก็ถ้ามีอีกก็จะเอาอีก แล้วก็เนี่ยเห็นไหม เหลือไว้เล่นอีกเยอะเลยเนี่ย คือเป็นอะไหล่สำรองนะฮะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าของจะไม่พอเลยนะ มันเหลือให้เยอะมากนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากคอมเมนต์ละกันนะฮะ ผมชอบการอ่านคอมเมนต์แล้วก็บางทีไม่ได้ตอบหรอกแต่ว่าผมชอบอ่านนะว่าทุกคนรู้สึกยังไงบ้างกับคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ย ว่าชอบไหมหรือว่าอยากให้รีบกลับไปทำ react สักทีเหอะไอ้หมอนี่อะไรเงี้ยมันก็นะฮะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับ คลิปการประกอบทันจิโร่ตัวนี้นะฮะ เป็น นาโนบล็อกจีนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าของสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ